บ้านในย่านหรูหลายหลังถูกขโมยของมีค่าในลักษณะเดียวกัน โดยไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ของที่ถูกขโมยมีเพียงเครื่องประดับเก่าแก่และของสะสมที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์ตำรวจไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ทีมนักสืบจะรับมืออย่างไรโปรดติดตามใน เงาเหนือหลังคา ก่อนเราจะเริ่มรับฟังผมขอรบกวนติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับณสถานที่เกิดเหตุ ฝุ่นกำลังก้มลงสำรวจรอยเท้าที่ชัดเจนบนพรมสีแดงกำมะหยี่ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะที่ประตู ไม่มีเศษอะไรตกหล่นแถมตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาคนที่เข้ามาขโมยของใช้เส้นทางเดียวกันทั้งหมด ร้อยเอกตินส่ายหน้า ประตูหน้าต่างก็ล็อกหมดกล้องวงจรปิดไม่เห็นใครเข้าออก นี่คือการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดบนถนนสายนี้แล้วนะ ชาวบ้านแถวนี้ต่างหวาดกลัวไปหมด คิดว่าผีเจ้าทรัพย์กลับมาแล้ว ฝุ่นยิ้มที่มุมปาก อืมผีนี่ก็แปลกเหมือนกันนะ ไม่เอาทุกอย่างเลือกเอาเฉพาะของเก่าแก่วัตถุโบราณไม่แตะต้องเงินสดหรือทรัพย์สินมีค่าอื่นๆเลย เสียงฝีเท้าเบาๆทำให้ทั้งสองหันไปมองบ่าวเดินเข้ามาในห้องพร้อมสมุดโน้ตเล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง พี่ฝุ่นคะหนูตรวจสอบจากคนรับใช้แล้ว เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นเศรษฐีรุ่นที่สามค่ะรวยจากการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แต่สิ่งที่น่าสนใจคือของที่ถูกขโมยไปค่ะ บ่าวพลิกดูสมุดโน้ตของเธอ สิ่งที่หายไปคือแจกันโบราณสมัยราชวงศ์หมิงค่ะ ที่ตระกูลนี้ได้มาตั้งแต่เมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วค่ะ แล้วบ้านอื่นๆล่ะมีอะไรหายบ้างฝุ่นถามพลางลุกขึ้นยืน หนูขอข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วค่ะโดนไปทั้งหมดห้าหลังค่ะ บ่าวส่งสมุดโน้ตให้พี่ชายคล้ายกันหมดเลยค่ะเป็นของสะสมเก่าแก่ราคาสูงมีประวัติแต่ไม่ใช่ของที่โดดเด่นจนใครๆรู้จักค่ะ ฝุ่นพยักหน้าช้าๆใช่ไม่มีบ้านไหนถูกขโมยอัญมณีเงินสดหรือของล้ำค่าที่ซื้อขายได้ง่ายเขาหันกลับไปหาร้อยเอกตรินจับโจรขโมยของเก่ายากกว่าโจรธรรมดานะตริน จากสถานการณ์การสืบตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนวงในหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับใครสักคนในบ้านพวกนี้ร้อยเอกตินตอบแต่ทุกบ้านยืนยันว่าไม่มีใครสามารถเข้าถึงห้องเก็บของได้นอกจากเจ้าของบ้านและคนที่ไว้ใจเท่านั้น ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองฝุ่นยิ้มพร้อมตบบ่าเพื่อนเก่าก่อนจะหันไปสั่งน้องสาวบ้าวเธอบอกรู้ให้หาข้อมูลประวัติของทุกชิ้นที่หายไปใครเป็นเจ้าของดั้งเดิมมีความเชื่อมโยงกันไหม เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์โทรโชคนายอยู่ไหนแล้วเอารถตู้มารับฉันตาม location ที่ส่งไปให้นะ ที่สำนักงานนักสืบ เสือ สิงห์ กระทิง แอนด์ แฟมิลี่ บนชั้นสองของตึกเก่าย่านเจริญกรุงคึกคักกว่าปกติ โต๊ะกลางห้องเต็มไปด้วยเอกสาร ภาพถ่าย ลูนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กำลังหาข้อมูลอย่างจดจ่อ ได้ข้อมูลอะไรมามั่งไหมลู ฝุ่นเอ่ยถาม ขณะเดินเข้ามาในห้อง ได้มาหลายอย่างเลย ลูตอบอย่างไม่ละสายตาจากหน้าจอ ทุกชิ้นที่ถูกขโมย มีประวัติยาวนาน และมีข้อถกเถียงเรื่องการได้มา ถกเถียงยังไง โชคที่กำลังทำความสะอาดอุปกรณ์ออกกำลังกายของเขาในมุมห้อง เงยหน้าขึ้นมาถาม บางชิ้นอาจมาจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ไม่ได้รับการอนุญาต บางชิ้นถูกซื้อขายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเจ้าของเดิมต้องหนีออกจากประเทศ ลูอธิบาย พลางหมุนหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ทุกคนเห็น ที่น่าสนใจคือ ทุกชิ้นเคยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่สาธารณะมาก่อน แต่ถูกซื้อโดยนักสะสมเอกชน แล้วขโมยเข้าไปได้ยังไงคะ บาวถามพลางวางถาดคุกกี้ลงบนโต๊ะ โชคตอบ ทางหลังคา ผมตรวจสอบดูแล้ว ทุกบ้านมีจุดอ่อน ถ้ามีใครรู้วิธี ตอนมืดๆไม่มีใครเห็นแน่นอน ใช่ ตึกเก่าแถวนั้นมีหลังคาเป็นสะพานธรรมชาติ ฝุ่นเสริม ช่องว่างระหว่างบ้านไม่กว้างนัก คนที่คล่องแคล่วสามารถกระโดดข้ามได้สบาย ไม่ต้องลงมาที่พื้นเลยก็ได้ โดที่นั่งเงียบมาตลอดพูดขึ้นมา แต่ทำไมต้องเสี่ยงขโมยแบบนั้นด้วยล่ะครับ มันไม่ใช่ของที่มีมูลค่าสูงที่สุดในบ้านสักหน่อย นั่นสิ ฝุ่นพยักหน้า บางทีอาจไม่ใช่แค่เรื่องเงิน รู้หมุนเก้าอี้กลับไปหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นเรื่องของความถูกต้องมากกว่า ความถูกต้องเหรอคะ บาวทวนคำ ใช่แล้ว ลูตอบ มีการเคลื่อนไหวในวงการพิพิธภัณฑ์และโบราณคดี ที่พยายามนำของโบราณกลับคืนสู่แหล่งกำเนิด กรณีที่โด่งดังที่เรารู้จักก็คือ ประเทศกรีซ พยายามเรียกร้องหินอ่อนพาเทนอน กลับจากประเทศอังกฤษมาหลายทศวรรษแล้ว แล้วนายคิดว่าขโมยอาจเป็นนักเคลื่อนไหวประเภทนั้นหรือเปล่า โชคถาม หรืออาจจะเป็นคนที่รู้ประวัติของสิ่งของเหล่านี้ดี ฝุ่นว่า แต่อยากให้พวกมันกลับไปอยู่ที่ที่ควรอยู่ ค่ำคืนนั้น รถตู้สีดำจอดสนิทในซอยเปลี่ยว ไม่ไกลจากแหล่งบ้านหรูที่เกิดเหตุโจรกรรม ด้านในคือโชคที่กำลังดูแผนที่บนแท็บเล็ต โด้นั่งอยู่ข้างๆ มีสมุดโน้ตเปิดอยู่ตรงหน้า จากที่วิเคราะห์รูปแบบการขโมยทั้งหมดนะครับ คนร้ายน่าจะมาอีกคืนนี้ครับ โดอธิบาย ช่วงเดือนที่ผ่านมา เกิดเหตุทุกๆ ห้าถึงหก วัน วันนี้ครบกำหนดแล้วครับ เสียงในหูฟังของทั้งสองดังขึ้น ทุกคนอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างแล้ว เสียงของคุณถามมา ผมกับโดอยู่ในรถตู้พร้อมแล้ว โชคตอบ ผมอยู่บนดาดฟ้า ตึกฝั่งตะวันออก กล้องและอุปกรณ์พร้อม เสียงของรูดังมาตามหูฟัง บ้าวล่ะ พี่จับสัญญาณของเธอไม่ได้เลย ฝุ่นถาม หนูอยู่ในรถกับป้านกค่ะ กำลังขับผ่านถนนใหญ่ค่ะ หนูเห็นบ้านของเป้าหมายจากตรงนี้แล้ว เสียงของบาวตอบกลับมา ทุกคนรอสัญญาณจากลูฝุ่นสั่ง ตรินบอกว่า ตำรวจจะไม่ลาดตระเวนแถวนี้คืนนี้ เราเป็นอิสระที่จะจัดการได้ ความเงียบเข้ามาปกคลุมไม่มีใครพูดคุยมีเพียงเสียงลมหายใจของแต่ละคนเท่านั้น สองชั่วโมงผ่านไปมีความเคลื่อนไหวบนหลังคาบ้านเลขที่สามสิบเก้าเสียงของลูดังขึ้นกระทันหันทิศตะวันตกเฉียงเหนือกำลังเคลื่อนที่เข้าหาช่องลมบนหลังคาภาพชัดเจนไหมฝุ่นถามชัดพอสมควรแต่คนร้ายสวมชุดสีดำเคลื่อนไหวคล่องแคล่วมากลูตอบโชค นายพร้อมหรือยังฝุ่นถามพร้อมเสมอโชคตอบพลางดึงเชือกปีนเขาออกจากกระเป๋าผมจะขึ้นไปทางด้านหลังบ้านโดนายอยู่ที่รถนะโดนายสตาร์ทรถจอดรอแถวประตูรั้วทางออกฉุกเฉินนะฝุ่นสั่งบ้าวเธอขับรถวนไปทางถนนอีกสายเผื่อคนร้ายหนีออกไปทางนั้นทุกคนเคลื่อนไหวตามแผน โชคปีนขึ้นรั้วบ้านอย่างคล่องแคล่วฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าไปทางประตูหลักลูคอยส่งภาพและบอกตำแหน่งคนร้ายผ่านการสื่อสาร คนร้ายกำลังเคลื่อนตัวผ่านหน้าต่างชั้นสองลูรายงานเร็วเกินคาดคนนี้เชี่ยวชาญมากโชคปีนขึ้นไปถึงชั้นสองของบ้านร่างสูงใหญ่ของเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบกริบจนแม้กระทั่งลูก็จับภาพไม่ได้ โชค นายระวังด้วยคนร้ายอยู่ในห้องแล้วกำลังเปิดตู้โชว์ด้านซ้ายมือลูเตือน โชคซ่อนตัวอยู่นอกหน้าต่างมองเห็นเงาร่างผอมสูงในชุดดำมืดสนิทกำลังก้มลงที่ตู้กระจกใบหนึ่ง มือถือเครื่องมือบางอย่างที่ดูเหมือนจะใช้ตัดกระจกอย่างประณีต ทุกคนเตรียมพร้อมเสียงของฝุ่นดังในหูฟังโชคเข้าไปได้ โชคเปิดหน้าต่างเข้าไปในห้องอย่างเงียบกริบแต่คนร้ายหันกลับมาทันทีเหมือนจะรู้ตัวล่วงหน้ามือขวาหยิบวัตถุบางอย่างออกมาจากตู้กระจกพร้อมกับถอยหลังไปอย่างรวดเร็วหยุดนะโชคตะโกน คนร้ายโยนวัตถุชิ้นเล็กๆไปทางโชคทำให้เขาต้องหลบและใช้จังหวะนั้นพุ่งออกจากทางหน้าต่างอีกบาน คนร้ายหนีไปทางทิศตะวันออกรู้รายงานเสียงเครียดกำลังปีนลงมาทางท่อระบายน้ำอ่าฉันเห็นแล้วเสียงฝุ่นดังขึ้นกำลังไล่ตามการไล่ล่าดำเนินไปอย่างเข้มข้นคนร้ายเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วและคล่องแคล่วอย่างน่าทึ่งฝุ่นวิ่งตามไปในซอยเล็กๆที่ทอดตัวอยู่หลังบ้าน เป้าได้ยินไหมคนร้ายมุ่งหน้าไปทางถนนสายเล็กฝั่งตะวันออกรีบไปสกัดด่วน เห็นแล้วครับพี่ หนูกำลังไป คนร้ายเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแคบจู่ๆก็หยุดชะงักเมื่อเห็นรถของบาวขวางหน้าอยู่ คนร้ายหันกลับ เห็นฝุ่นกำลังวิ่งไล่ตามมาใกล้โชคโผล่พรวดพราดเข้ามาอีกคน ไม่มีทางหนีแล้วฝุ่นพูดพลางชะลอฝีเท้าแล้วแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงขโมยของพวกนี้ คนร้ายยืนนิ่งความเงียบสงบปกคลุมซอยแคบก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นช้าๆและดึงหน้ากากออกศาสตราจารย์สิทธิพงศ์บาวอุทานด้วยความประหลาดใจ ชายชราวัยเจ็ดสิบกว่าผมสีขาวตอกเหลาดวงตาลึกคมมองตรงมาที่ฝุ่น บ้าวรู้จักเขาด้วยเหรอฝุ่นหันไปถามน้องสาว ใช่ค่ะเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีที่มีชื่อเสียงมากบาวตอบเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับการอนุรักษ์โบราณคดีของไทยค่ะชายชราถอนหายใจยาวฉันไม่คิดว่าจะถูกจับได้เร็วขนาดนี้ ทำไมคุณถึงคิดแบบนี้ล่ะครับฝุ่นถาม เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องชายชราตอบของพวกนี้ควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนได้ชื่นชมไม่ใช่ถูกขังอยู่ในตู้กระจกของคนรวยที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง แล้วการที่คุณขโมยมันเป็นเรื่องที่ชอบธรรมหรือครับโชคถาม ฉันไม่ได้ขโมยชายชราโต้ตอบกลับด้วยเสียงเข้ม ฉันกำลังนำมันกลับไปสู่ที่ที่มันควรอยู่ของทุกชิ้นที่ฉันนำออกมาถูกยักยอกออกมาจากแหล่งโบราณคดีหรือพิพิธภัณฑ์ในช่วงสงครามหรือถูกขโมยโดยนักสะสมในตลาดมืดที่ไม่คำนึงถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่วิธีการของคุณมันผิดกฎหมายนะครับฝุ่นบอก ฉันพยายามทำตามกฎหมายมาสี่สิบกว่าปีแล้วชายชรายืดตัวตรงน้ำเสียงมั่นคง ฉันได้แต่เห็นพวกนายทุนซื้อทรัพย์สมบัติของชาติไปเก็บไว้ในบ้านของตัวเองบางชิ้นถูกทิ้งให้เสื่อมสภาพบางชิ้นถูกขายต่อให้นักสะสมต่างชาติฉันไม่มีเวลารอแล้ว ฝุ่นขมวดคิ้วเหลือบมองของในมือของชายชราพวกคุณรู้ไหมว่านี่คืออะไรชายชราชูวัตถุในมือขึ้น นี่คือปิ่นทองคำ สมัยอยุธยาตอนปลายถูกขโมยไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วผ่านมือพ่อค้าคนกลางในตลาดมืดก่อนที่จะมาอยู่ในมือของเศรษฐีคนนี้ที่ที่ควรอยู่คือในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติให้คนไทยได้ชื่นชมไม่ใช่อยู่ในบ้านของเศรษฐีเช่นนี้ ฝุ่นมองหน้าทีมงานก่อนจะถอนหายใจแล้วของที่คุณขโมยไปก่อนหน้านี้ล่ะครับเอาอยู่ที่ไหน ปลอดภัยดีชายชราตอบ พร้อมที่จะส่งต่อกลับไปยังพิพิธภัณฑ์ที่มันควรอยู่ทั้งในและต่างประเทศ คุณทำคนเดียวหรือครับโชคถามด้วยสายตาสงสัย ชายชรานิ่งไปสักครู่ใช่ฉันทำคนเดียว โกหกเสียงของลูดังขึ้นจากทางหูฟังมีอีเมลแลกเปลี่ยนระหว่างเขากับเครือข่ายนักโบราณคดีนานาชาติมีคนช่วยคุณใช่ไหมครับคุณถาม ชายชราเงียบไปชั่วขณะเราเป็นเครือข่ายนักวิชาการที่ต้องการแก้ไขความอยุติธรรมในประวัติศาสตร์เรามีผู้สนับสนุนทั่วโลก แล้วทำไมต้องเป็นคุณคนที่ปีนหลังคาเสี่ยงชีวิตเหรอครับ เพราะไม่มีใครทำชายชราตอบเสียงแข็ง ทุกคนแค่พูดประชุมเขียนบทความแต่ไม่มีใครลงมือทำฉันอายุมากแล้วฉันไม่กลัวแต่รู้ดีว่าอะไรมีคุณค่าที่ควรค่าแก่การเสี่ยง ความเงียบปกคลุมอีกครั้งฝุ่นหันไปสบตากับบ่าวก่อนจะเดินเข้าไปหาชายชรา ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีของคุณนะครับแต่ผมเข้าใจเจตนาของคุณฝุ่นกล่าวเสียงนุ่มปัญหาคือตอนนี้เราต้องทำยังไงผมถูกว่าจ้างให้มาจับขโมย ชายชราจ้องหน้าฝุ่นพร้อมกับพูดว่าคุณก็เหมือนพ่อของคุณไม่มีผิดเลยฝุ่นชะงักคุณรู้จักพ่อของผมนะครับร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ใช่ไหมชายชรายิ้มบาก เขาเคยช่วยฉันเอาของโบราณกลับคืนจากพวกพ่อค้าของเถื่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนเขาเป็นตำรวจที่ดีเข้าใจความยุติธรรมที่แท้จริง นี่ไม่ใช่ความบังเอิญแล้วนะฝุ่นพึมพำคุณเลือกเข้าบ้านพวกนี้เพราะรู้ว่าผมกับพวกจะได้รับมอบหมายให้มาตามจับ ฉันแค่อยากพบลูกชายของเพื่อนเก่าชายชรายืนยันแต่แววตามีประกายและหวังว่าจะเข้าใจเหมือนพ่อ พี่ฝุ่นบ่าวเรียกเสียงเครียดออกมาร้อยเอกตินโทรมาบอกว่ามีรถตำรวจกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ค่ะมีคนแจ้งความว่าเห็นคนแปลกหน้าในบ้าน ฝุ่นถอนหายใจเราไม่มีเวลาแล้วเขาหันหน้าไปทางชายชรา ศาสตราจารย์ผมจะช่วยคุณอีกสักครั้งแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนข้อแลกเปลี่ยนอะไรชายชราถาม คุณต้องยุติการขโมยด้วยวิธีนี้มันไม่ถูกต้องและอันตรายสำหรับคุณฝุ่นกล่าวด้วยเสียงถ้อยคำชัดเจนแทนที่จะขโมยให้เราช่วยกันหาหลักฐานการได้มาอย่างไม่ชอบธรรมของพวกเหล่านี้ดีกว่าและนำมันกลับคืนด้วยกระบวนการทางกฎหมาย ชายชราหัวเราะเบาๆกระบวนการทางกฎหมายที่ล่าช้าและเต็มไปด้วยช่องโหว่น่ะเหรอใช่ครับฝุ่นพยักหน้าแต่ครั้งนี้คุณจะมีพวกเราช่วยเขาหันหน้าไปทางทีม เรามีลูที่ช่วยกันแฮ็กข้อมูลได้ทุกอย่างมีบาวที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์มีโชคที่จะคุ้มกันคุณ และมีโดที่รู้กฎหมายดีพอจะช่วยหาช่องทางทำให้มันถูกต้องพี่ฝุ่นพี่ฝุ่นเร็วเข้าบาวเสียงเครียด รถตำรวจจะมาถึงในสองนาทีนี้แล้ว ฝุ่นจ้องมองชายชราตกลงตามนี้ไหมครับเรามาช่วยกันทำในสิ่งที่ถูกต้องแบบที่ถูกวิธีการ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตกลงเห็นแก่พ่อของคุณโชคพาเขาไปขึ้นรถฝุ่นสั่งและไปที่สำนักงาน สองวันถัดมาที่สำนักงานนักสืบ เสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่ ป้านกยกถาดกาแฟและขนมมาเสิร์ฟทีมที่กำลังประชุมกัน ร้อยเอกตินนั่งอยู่ด้วยรวมทั้งศาสตราจารย์สิทธิพงศ์ เรื่องมันสรุปได้ว่ายังไงคะป้านกถามพลางเหลือบมองชายชราอย่างสนใจ เราตกลงกับเจ้าของบ้านทั้งห้าหลังแล้วครับฝุ่นอธิบาย หลังจากลูแฮกเข้าไปในระบบและพบหลักฐานการซื้อขายของโบราณแบบไม่ถูกต้องพวกเขายอมคืนของให้พิพิธภัณฑ์แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีครับ อืมไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้นะร้อยเอกตินสงสัย เพราะว่าพวกเขาไม่อยากเสียหน้าค่ะบาวอธิบายและการบริจาคให้พิพิธภัณฑ์ก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ได้ดีกว่าค่ะอืมและที่สำคัญลูเสริมข้อมูลที่ผมได้มาแสดงให้เห็นว่าบางคนในพวกเขาเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายอื่นๆด้วยพวกเขาไม่อยากให้เราขุดคุ้ยไปลึกกว่านี้ครับ ศาสตราจารย์สิทธิพงษ์ยิ้มพอใจฉันพยายามมาหลายปีไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ต่อไปคุณต้องสัญญาว่าจะไม่ปีนหลังคาบ้านใครอีกแล้วนะครับฝุ่นยื่นมือไปหาชายชรา มีอะไรให้เราช่วยบอกได้เลยฉันไม่คิดว่าฝีมือการปีนของฉันจะแย่ลงนะชายชรายิ้มพลางจับมือฝุ่น ไม่แย่เลยโชคพยักหน้าถ้าอายุคุณน้อยกว่านี้สักสามสิบปีผมคงจับคุณไม่ได้แล้วทุกคนหัวเราะภาพของข่าวในแท็บเล็ตแสดงให้เห็นเศรษฐีหลายคนกำลังมอบวัตถุโบราณให้พิพิธภัณฑ์ท่ามกลางแสงแฟลชของกล้อง งานนี้ทุกคนชนะนะครับโดสรุปพวกเศรษฐีได้ภาพลักษณ์ที่ดีพิพิธภัณฑ์ได้ของกลับคืนและคนไทยจะได้สมบัติของชาติใช่เป็นสิทธิของพวกเขาที่จะได้ชื่นชมนี่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นของทุกคนไม่ใช่คนที่ซื้อมันมา ฝุ่นพยักหน้าเห็นด้วยแต่ศาสตราจารย์ครับผมคิดว่าคุณยังติดหนี้พวกเราอยู่นะครับอะไรศาสตราจารย์เลิกคิ้ว คุณบอกว่าคุณรู้จักพ่อผม ฝุ่นยิ้ม ผมอยากฟังเรื่องราวในอดีตที่คุณทำงานกับเขามากกว่านี้ครับชายชรายิ้ม ได้สิ แต่คุณต้องเตรียมกาแฟและเวลาให้มากกว่านี้นะ เพราะมันเป็นเรื่องยาว เล่าสิบวันก็ไม่จบ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทอแสงสีส้มแดงส่องกระทบหลังคาบ้านในย่านหรู ฝุ่นยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึกเก่า มองเห็นทิวทัศน์ของหลังคาที่ทอดยาว สุดลูกหูลูกตา บ่าวเดินเข้ามายืนข้างๆ คิดอะไรอยู่หรอครับพี่บ่าวถาม คิดถึงคุณพ่อ ฝุ่นตอบเสียงเรียบ น่าแปลก ที่เราได้รู้จักแง่มุมใหม่ๆ ของคุณพ่อผ่านคนแปลกหน้า ศาสตราจารย์สิทธิพงษ์เล่าเรื่องราวดีๆมากเลยนะคะ บ่าวยิ้ม ฟังแล้วเหมือนพ่อเราเป็นฮีโร่จริงๆค่ะ เขาเป็นฝุ่นพยักหน้าแบบที่เราไม่เคยรู้ พี่ฝุ่นคิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหมคะ ที่ช่วยศาสตราจารย์ ฝุ่นนิ่งคิดก่อนตอบ อาชญากรรมก็คือการทำผิดกฎหมาย แต่ความยุติธรรมบางครั้งก็อยู่เหนือกฎหมาย เขาหันไปยิ้มให้น้องสาว เราไม่ได้ช่วยให้เขาหนีความผิด แต่ช่วยให้เขาแก้ไขสิ่งผิดด้วยวิธีที่ถูกต้อง ฟังเหมือนที่พ่อพูดเมื่ออดีตเลยนะคะพี่ บ่าวยิ้ม ใช่แล้วฝุ่นพยักหน้า และนั่นคือเหตุผลที่เราเปิดสำนักงานนี้ ไม่ใช่เพื่อจับอาชญากร แต่เพื่อค้นหาความยุติธรรม ทั้งสองยืนมองดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า แสงสีทองสุดท้ายส่องกระทบหลังคาบ้านทอดยาวเป็นเงาดำทะมึน ก่อนที่ความมืดจะค่อยๆปกคลุม และแสงไฟจากบ้านเรือนเริ่มจะสว่าง เหมือนดวงดาวที่ค่อยๆปรากฏบนผืนฟ้า บนหลังคาที่ปกคลุมด้วยความลับ เงาแห่งความยุติธรรมยังคงเคลื่อนไหวอยู่เสมอ รอคอยวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผย ที่คาเฟ่หลังนกในเช้าวันใหม่ ป้านกกำลังชงกาแฟ พลางมองหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข้อข่าวเกี่ยวกับการมอบวัตถุโบราณให้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เป็นยังไงบ้างครับป้านก ฝุ่นทักทายพลางนั่งลงที่โต๊ะประจำ ดีมากเลยค่ะ ป้านกยิ้ม วางถ้วยกาแฟตรงหน้าฝุ่น โดยไม่ต้องถามว่าเขาต้องการอะไร ป้าได้ยินว่าพวกเธอทำงานดีมาก ดีพอๆกับพ่อของเธอเลยนะ ฝุ่นพยักหน้า ป้ารู้จักพ่อของผมด้วยเหรอครับ ป้านกเพียงยิ้มลึกลับ ป้าอยู่แถวนี้มานาน รู้จักคนมากมาย เธอวางถาดไม้บนโต๊ะแล้วเดินจากไป เหมือนกับศาสตราจารย์คนนั้นไง ฝุ่นมองตามแผ่นหลังของป้านกที่เดินจากไป ความสงสัยปรากฏในดวงตา ก่อนจะยกกาแฟขึ้นจิบ และรอทีมงานที่กำลังจะมาถึงสำนักงาน ในการที่จะไขคดีใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงแล้ว ฝากท่านผู้ฟังได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ